ไม่มีพิธีรีตอง วันนี้ก็เป็นวันอังคาร 26 เมษายน 2565 วันนี้เราก็มานั่งอยู่ ในโรงเพาะมะพร้าว เป็น มะพร้าวน้ำหอม พันธุ์บ้านแพ้วแท้เพราะว่าต้นแม่มันอยู่บ้านแพ้ว <laughs> ต้นแม่อยู่บ้านแพ้วก็ต้องเป็นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม บ้านแพ้วแท้ แต่ว่า กว่าจะงอกน่าจะประมาณสัก2 เดือนกว่า จะมาเริ่มงอกแล้วนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเพาะมาได้ประมาณสัก เกือบเดือน <coughs> เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงเดือน <coughs> มีนา ไปปลาย ตอนนี้ก็มาปลายเมษาก็น่าจะได้ประมาณสักเดือน เราไม่สามารถจะไปเร่งให้มันงอก ได้อย่างรวดเร็ว แม้แต่มีคนบอกว่าต้องใช้ยาเพื่อเร่งจริงๆมะพร้าวมันงอกเอง มันงอกของมันเองอยู่บนต้นถ้าว่ามันยังไม่ร่วงลงมา มันแห้งแก่แล้วมันก็งอกเพราะว่ามันมี อาหารของมันสมบูรณ์อยู่ในลูกของมัน ทั้งกาบมะพร้าวทั้ง กะลามะพร้าวแล้วก็เนื้อใน ซึ่งก็เป็น เนื้อมะพร้าวที่ให้ความมันที่เราไปทำกะทินั่น มันก็ร้อนเพราะว่าเพิ่งจะรดน้ำเสร็จ ปกติเราก็อัดคลิปก่อนแล้วก็มารดน้ำทีหลังวันนี้มีภารกิจหลายอย่าง เหงื่อออกไปทั้งตัว เพราะเหงื่อออกง่าย เป็นเกษตรกรที่เหงื่อออกง่ายๆถ้าช่วงร้อนขึ้นมาเหงื่อมันก็ออกทั้งตัวแล้วก็หิวน้ำ <coughs> ช่วงนี้ก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าร่างกายมันขาดเสียน้ำไปกับเหงื่อ ประเด็นที่จะคุยวันนี้ก็คือเรื่องของการ เพาะบ่มเพาะปัญญา พอเรามารดน้ำต้นมะพร้าวก็เลยนึกถึงประเด็นนี้ขึ้นมา การบ่มเพาะปัญญา ในทางพระพุทธศาสนาคืออย่างไร เราไม่ได้เขียน ไม่ได้จดหัวข้อไว้ถ้าลืมก็แล้วไป เพราะการบ่มเพาะปัญญาเราเพาะต้นไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพาะถั่วงอกก็ต้องใช้เวลา 2-3 วันกว่ามันจะงอกมากินได้ เพาะ เมล็ดอย่างอื่นเนี่ยใช้เวลาหลายวัน5 วัน 6 วันบางทีกว่ามันจะงอกบางทีก็เป็นครึ่งค่อนเดือน อย่างเพาะมะพร้าวอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลา เป็นเดือนกว่ามันจะงอกขึ้นมาได้ พูดถึงเรื่องของการงอก <coughs> หรือการบ่มเพาะปัญญา หน้าที่เพาะ หน้าที่บ่มเพาะก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้อง ทำไปเรื่อยๆ แต่หน้าที่การให้ผลก็เป็นหน้าที่ของวิบาก ถ้าเราบ่มเพาะความไม่ดี วิบากก็จะไม่ดี เราบ่มเพาะความงมงาย วิบากก็จะไปออกไปในทางที่เป็นอกุศล เป็นความงมงายขึ้นมา และเราก็ติดอยู่เรื่องความงมงาย หลายคนก็บ่มเพาะเราจะเห็นว่ามวลมนุษยชาติทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้ที่ ปฏิญาณตนว่าเป็นพุทธบริษัทเราก็ถูกบ่มเพาะเกี่ยวกับเรื่องของความงมงายขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจับ กิ่งโน้นไปจับกิ่งนี้อะไรเงี้ยกระโดดไปกิ่งโน้นกระโดดไปกิ่งนี้เหมือนกระรอก เหมือนลิง กระโดดไปกระโดดมาเรื่อยๆกระโดดไปจับพญายักษ์กระโดดไปจับพญาราหูกระโดดไปจับพญานกกระโดดไปจับพญางู ก็กระโดดไปจับไปเรื่อย แล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะช่วยได้ ซึ่งความจริงแล้วการบ่มเพาะในลักษณะนั้นไม่ใช่การบ่มเพาะ เป็นบุญเป็นกุศลหรือเป็นปัญญาแต่เป็นการบ่มเพาะความงมงาย ก็เป็นบาปเป็นอกุศล คือคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่า ความร่ำรวยทางเงินทองทรัพย์สมบัติทั้งหลายเป็นสิ่งที่ น่าปรารถนาน่าพอใจ ทุกอย่างที่เราอยากเราได้เรามี เช่นเราเพาะมะพร้าว อาจจะช่วงราคาดีแล้วเราก็ขายได้เราก็ดีอกดีใจว่าเราได้กระตังเยอะ แต่กระตังเหล่านั้นมันก็ มีหน้าที่ให้คนนำไปใช้ซื้อโน่นซื้อนี่จับจ่ายซื้อของ หรือแม้แต่การเอาไปบริจาคเพื่อเป็นบุญเป็นทานของตนเอง จะไปบริจาคที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ใช่ปัญหาสำคัญ ปัญหาสำคัญอยู่ตรงที่ว่า เรา มีความ ผูกพันกันในสิ่งที่เราได้มาแค่ไหน บางคนมีความผูกพันเรื่องทรัพย์สมบัติกลัวจะหายกลัวจะสูญ ใส่ไหฝังดินไว้ในสมัยก่อน เอาไปฝังไว้ตรงนู้นเอาไปฝังไว้ตรงนี้ ก็กลัวคนจะมาขโมยก็ต้องพยายามที่จะ ปิดบังอำพราง ในที่สุดตนเองก็ตายไปหรือกลายเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เป็น อสุรกาย เพราะหวงทรัพย์สมบัติของตนเอง ปู่โสมทั้งหลายก็เป็นอยู่ในอบายภูมิ ทุกขติภูมิ มีบางคนก็บอกงั้นก็ต้องไปบวงสรวงอ้อนวอน ขอให้บอกแหล่งที่มาหรือแหล่งเก็บทรัพย์สมบัติของปู่โสมทั้งหลายแหล่เหล่านั้น เพื่อจะได้นำเอาไปทำบุญให้ <coughs> ความคิดเบื้องต้นคนก็จะคิดแบบนั้น เวลาที่ไปขอเขาก็ขอบอกเราจะไปทำเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้แต่ก็ขอให้เราได้ใช้บ้าง แต่พอเวลาที่สมมติว่าถ้าได้มาจริงๆเนี่ย คนก็จะไปทำบุญประมาณสัก 1% 1% ไอ้ส่วนที่เหลืออีก 90% อีก 99% นี่ก็ เอาไปทำอีลุยชุยแฉก ซึ่งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืนถาวรอะไร เหมือนชิ้นเนื้อที่นกกินเนื้อทั้งหลายมันได้มา เสร็จแล้วมันก็ แย่งกัน ไอ้นกตัวหนึ่งก็ไปแย่งนกตัวหนึ่งพอมันปล่อยเนื้อชิ้นเนื้อทิ้งแล้วมันก็สบายมันไม่ต้องไปมันก็โล่ง ในยุคที่ไม่มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายุคพุทธกาลหมดไปแล้วก็จะมีพระปัจเจกพุทธ พระปัจเจกพุทธเจ้าแต่สำเร็จเป็น พระพุทธเจ้าในลักษณะที่ไม่สามารถจะแสดงธรรมได้ เห็นนก แย่งชิ้นเนื้อกัน ตัวเองเป็นผู้ปกครองเป็นกษัตริย์ พอเห็นแล้วก็ เอาไอ้นกตัวนี้แย่งไปไอ้นกตัวนั้นก็มาแย่งจิกตีกันอีก พอนกตัวที่ปล่อยชิ้นเนื้อไปแล้ว ก็ไม่ถูกรังควานอะไรอีก ผู้ปกครองผู้นั้นก็เลย มานึกถึงตนเองว่าตนเองเป็นผู้ปกครองเป็นกษัตริย์ แล้วก็ถูกแย่ง ถูกแก่งแย่งถูกทำร้ายถูกใส่ร้ายใส่ความอะไรมากมาย เพื่อที่ชิ้นเนื้อหรือการปกครองนั้นจะได้ตกเป็นของเขาพวกนั้นไป พระองค์ก็เลย บรรลุธรรม เป็นพระปัจเจกพุทธะ ออกบวช ด้วยความโปร่งเบาสบาย พระปัจเจกพุทธะนี่ไม่ต้องมีใครมาบวชไม่ต้องมีพระบูชา ก็เป็นปัจเจกพุทธะแต่ว่าต้องเป็นอยู่ในช่วงที่ ไม่มีพระพุทธศาสนา <coughs> ไม่มี คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลงเหลืออยู่ แต่บุคคลผู้ที่สะสมปัญญามาแล้ว ก็จะได้ ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธะ แม้แต่พระเทวทัตเองก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธะในยุคหนึ่ง แต่หลังจากที่ รอดพ้นจาก นรกแล้วนั่นเอง เพราะว่าทำกรรมไว้หลายอย่าง ทั้งเรื่องของทำร้ายพระพุทธเจ้าเรื่องของทำให้สงฆ์แตกแยกเรื่องของทุกอย่าง ที่เป็น อนันตริยกรรม พอเป็นอนันตริยกรรมเสร็จแล้วก็ต้องตกนรกสถานเดียวไม่ต้องให้ยมทูตไม่ต้องมีพญายมมาตัดสินเพราะว่า วิบากหนักเกินที่จะเยียวยาก็เลยลงนรกทันที หลังจากที่ เสียชีวิต เรื่องของการบ่มเพาะปัญญา การบ่มเพาะปัญญาก็หมายถึงความรู้ความเข้าใจในสภาพธรรมที่ถูกต้องแท้จริง ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้ การบ่มเพาะ หมายถึงความรู้ความเข้าใจด้วยสัมมาสติในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส เดี๋ยวนี้มันมี ใน YouTube จะมีคลิป เป็นเสียงฝนตก จอมืด เราก็เปิดฟังแล้วเราก็นึกถึงสภาวะธรรมจากการได้ยินหรือโสตวิญญาณที่เกิดขึ้น เสียงฝน เป็นเสียงธรรมชาติที่ ไม่มีความหมายใดๆเพราะว่าเม็ดฝนมันตกลงมาโลนหลังคา หรือตกลงมาในที่ต่างๆเวลาที่ฝนตกลงมาบางทีในกลางแจ้งก็มีเสียงเหมือนกัน เสียงฟ้าร้องเสียงฟ้าผ่าอะไรเหล่านี้ก็เป็นเสียง <coughs> เสียงฝนเราได้ เห็น หรือเข้าใจสภาพธรรมว่าเสียงก็คือเสียงที่เราได้ยิน เมื่อเราได้สะสมสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการสะสมปัญญาค่อยๆเกิดขึ้นทีละขณะทีละขณะ ด้วยสติที่เรียกว่าสัมมาสติซึ่งมันเกิดขึ้นพร้อมกัน กับการได้ยินเสียงนั้นแต่เราไม่เข้าใจเราไม่รู้ เราทัน <coughs> สติเราไม่ทันจากการเห็นการได้ยิน การได้กลิ่นการลิ้มรส แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราหรือปัญญาของเรานั้นจะต้อง ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจก็คือบ่มเพาะปัญญานั่นแหละ เข้าใจสิ่งที่เห็นเข้าใจสิ่งที่ได้ยินเข้าใจสิ่งที่ได้กลิ่นเข้าใจสิ่งที่ลิ้มรสเข้าใจสิ่งที่ถูกต้องโผฏฐัพพะ เข้าใจสิ่งที่คิดธรรมารมณ์ไปเรื่อย ก็เรียกว่าเป็นการบ่มเพาะปัญญา ผลที่เกิดขึ้นอาจจะอีก <coughs> หมื่นอสงไขยชาติ กว่าเราจะได้ปัญญาในการที่จะรู้สภาพธรรมตามที่เป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง หรืออาจจะไม่ถึง เราเวียนว่ายตายเกิดอาจจะไม่ถึง บางทีเราก็อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้านางสวรรค์อะไร เสร็จแล้วปัญญาที่เราสะสมหรือบ่มเพาะมานี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เรานั้นเดินทางที่ถูกต้องแท้จริง เพราะธรรมะที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไม่ใช่เรื่อง อื่นใดเลยแต่เป็นเรื่องที่คนมองไม่เห็น มวลมนุษยชาติทั้งหลายมองไม่เห็น ว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นั้นคืออะไร ก็ไปนึกว่าเป็นนู่นเป็นนี่เพราะว่าสิ่งที่พระองค์นำมาแสดงนั่นก็คือธรรมะ ที่แยกแยะเป็นหัวข้อต่างๆเลยมากมายเยอะแยะไปหมด 84,000 พระธรรมขันธ์รวมทั้งวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกทั้งหมด แต่สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้หรือเห็นจริงๆแท้จริงก็คือเรื่องของขณะต่างๆที่เกิดขึ้นที่มวลมนุษยชาติทั้งหลายไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ สร้างกิเลสตัณหาอุปาทานขึ้นมาเพราะการเกิดและดับของขณะจิตที่มันเกิดและดับเกิดและดับดับและเกิดเกิดและดับไปเรื่อย ดับไปแล้วก็ ไปหวนคำนึงถึงคิดถึง สิ่งที่มันดับไปแล้วเพราะว่าอดีตมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอนาคต ก็เข้ามาได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าเป็นอนาคตในขณะ ที่กำลังเข้ามา แต่ไม่ใช่อนาคตอันไกลอีก10 ปี 20 ปีอะไรมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่10 วัน 20 วันแต่มันเป็นเรื่องที่ ขณะ ขณะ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  อดีตปัจจุบันอนาคตมันเชื่อมกันเหมือนกับ เป็นเนื้อเดียวกัน แต่ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว จริงๆอดีตที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วอนาคตก็มาอย่างรวดเร็วปัจจุบันก็หายไปอย่างรวดเร็วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ถ้าเรารู้เราเข้าใจลักษณะนี้ก็เป็นการบ่มเพาะความรู้ความเข้าใจที่เรียกว่าปัญญาเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น ค่อยๆเกิดทีละนิดทีละนิด เหมือน มันเล็กกว่าหยดน้ำมันเท่าปลายเข็ม แต่มันหลายๆปลายเข็มจุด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 ไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นแต่ต้องใช้เวลาจริงๆ เพราะอวิชชามันครอบงำเรามาหลายหมื่นแสนอสงไขยชาติ แม้แต่ในชาติปัจจุบันก็เช่นเดียวกันเราก็ถูกอวิชชาครอบงำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เราได้ดูคลิป พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก บางช่วงบางตอนก็ ให้ข้อคิด ให้ข้อประพฤติได้เช่นเรื่องของการ หลุดพ้นจากความกลัว หลุดพ้นจากความกลัวเนี่ย เป็น เรื่องที่ ยากเพราะว่าเราถูกอวิชชาครอบงำให้เกิดความกลัว กลัวเจ็บกลัวจนกลัวตาย กลัวการพลัดพราก แต่กลัวยากจนเนี่ยบางทีกลัวเท่าไหร่มันก็จน มันไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความร่ำรวยได้ถ้าเราไม่ได้ สร้างเหตุที่ทำให้เกิดความร่ำรวย แต่เหตุที่ทำให้เกิดความร่ำรวยนี่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดงไว้แต่เรา จะไม่ได้นำมาพูดในวันนี้ นิดๆหน่อยๆก็ได้คือรู้จักหาทรัพย์แสวงหาทรัพย์รู้จักเก็บทรัพย์ รู้จักใช้ทรัพย์อะไรพวกนี้ก็เป็น วิถีทางแห่งฆราวาสที่จะสร้างความร่ำรวยให้เกิดขึ้น เพราะความร่ำรวยนี่มันไม่ได้เกิดขึ้นจาก เงิน แสนเงินล้านแต่มันเกิดขึ้นจากเงินทีละสลึงสองสลึง แต่การสะสมกับการใช้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง บางทีเราสะสมมาเพื่อที่จะซื้อของ สะสมทีละบาทสองบาทไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันครบเราก็ซื้อของ มันก็หมดไป หรือบางทีเราใช้ <coughs> ในการ จับจ่ายซื้อของของกินของใช้ ของกินมันก็ต้องซื้อแทบทุกวัน เพราะเราต้องกินทุกวันไม่กินมันก็หิว นั่นก็เป็น ธรรมดาของชีวิต บางคนนี่อยากจะรวยแบบ หล่นมาจากฟ้า ไปขอลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นั่นไม่ใช่เป็นการบ่มเพาะปัญญาแต่เป็นการบ่มเพาะความงมงายเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีสิ่งใด ที่จะมันบันดาลเงินบันดาลทองบันดาลทรัพย์สมบัติบันดาลแก้วแหวนเงินทองอะไรให้ บางทีเขาก็นึกว่าทรัพย์สมบัติซ่อนอยู่ในถ้ำก็ไปหากัน เรื่องของเหล็กไหลเรื่องอะไรมันก็เป็นเรื่องที่ มโนไปเรื่อยแล้วก็คิดว่ามันจะมีจริงมันจะเป็นจริงแต่ มีแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ไม่ตาย มีแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเจริญ รุ่งเรืองอะไรบางทีก็แย่งกันเหมือน ชิ้นเนื้อที่นกแย่งกัน วิธีการแย่งอาจจะแย่งโดยใช้เงินไปซื้อมาในราคาต่ำ พระพุทธเจ้ากับพระเทวทัตนี่เป็นปฏิปักษ์กันมาตั้งแต่ชาติที่เป็นพ่อค้าค้าของเก่า เทวทัตเนี่ยไปเจอ บ้านยากจนบ้านหนึ่งเพราะว่าเป็นเศรษฐีตกยาก อยากจะนำทรัพย์เอามา ขาย ว่า เป็นชิ้นสุดท้ายของชีวิต เป็นถาดทองคำไม่รู้ใหญ่แค่ไหน เทวทัตไปเจอก่อนก็ กดราคา เพราะเศรษฐีหรือเศรษฐีตกยากหรือเจ้าของถาดทองคำเนี่ยเขาก็รู้ว่ามันเป็นของแท้ เพราะในสมัยก่อนคงไม่มีของปลอมไม่มีทองคำปลอมอยู่ไม่มีถาดทองเหลือง เทวทัตก็กดราคา บอกเดี๋ยวเย็นมาใหม่ ถ้าได้ราคานี้ก็จะซื้อถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา <coughs> พอรู้ว่าเศรษฐีนั้นจะ ไงๆต้องขายอยู่แล้ว ก็กดราคา พระโพธิสัตว์หรือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติปัจจุบัน แต่ในสมัยนั้นก็เป็นพระโพธิสัตว์เป็นพ่อค้าของเก่าเหมือนกัน พอเห็นว่าเอ้านี่เป็นทองคำแท้ ก็เลยให้ราคามากกว่าที่เศรษฐีนั้นตั้ง ให้มากกว่า เศรษฐีก็เดียวดีใจก็ขายให้ พอเย็นเทวทัตกลับมาไม่เจอ บอกขายไปแล้วก็ โมโหโกรธา โมโหทั้งคนเจ้าของถาดโมโหทั้งคนที่มาซื้อ เสร็จแล้วก็บอกว่าตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป เราจะ เป็นศัตรูกัน เหมือนบางคนบอกว่า จะตามหาไปถึงในนรก ก็ได้สมความปรารถนา ก็ ผูกเวรกันมาตั้งแต่ชาตินั้นเป็นต้นมาเจอกันเมื่อไหร่ก็ต้องเข่นฆ่ากัน หาทางที่จะทำร้ายกันไม่ยอมวาง แต่ชาติสุดท้ายในเทวทัตก็วางเพราะว่าแพ้ในพระบารมีของพระองค์ ก่อนที่จะหมดลมหายใจก็ได้ขอขมา ต่อพระพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้ผูกเวรอยู่แล้ว เขาเป็นคน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นผู้ที่ปล่อยเชือกก่อน เหมือนการดึงชักกระเยอะอะไร ก็ปล่อยก่อนพอปล่อยไปแล้ว คนที่ดึงอยู่ด้วยแรงก็ล้มกิ้ง ไม่เป็นท่า ก็ขอเข้ามา พระเจ้าก็ไม่ได้ผูกเวรอะไร แล้วก็ทำนายว่าอนาคตข้างหน้าเทวทัตจะไปเกิดเป็นพระปัจเจกพุทธะ ในเรื่องของการสะสม หรือสั่งสมปัญญา <coughs> เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด <coughs> สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จึงทรงแสดงว่าทรัพย์หรือสมบัติหรือมรดกที่พระองค์ได้มอบให้กับพุทธบริษัท ก็คือเรื่องของปัญญาที่จะรู้เท่าทันความจริงทั้งหลายแหล่ ถ้าไม่มีปัญญา สิ่งเหล่านั้นมันก็ สิ่งเหล่านั้นนี่หมายถึงว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีปัญญาหรือไม่เป็นไปตามความจริงที่ถูกต้องแท้จริงแล้ว คำสอนเหล่านั้นก็ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับ บุคคลที่ฟังและไม่เข้าใจ คือบุคคลที่ฟังถ้าไม่มีปัญญาที่จะรู้ที่จะเข้าใจแล้วก็ไม่รู้เรื่อง ในยุคปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่ามีแต่เรื่องของการที่ชักชวนกันไปทำบุญที่โน่นเป็นสะพานบุญที่นี่เป็นสะพานบุญที่นั่น เน้นเกี่ยวกับเรื่องของบุญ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 อย่างเดียวไม่ได้เน้นเรื่องของปัญญาซึ่งเป็น หลักใหญ่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ปัญญาคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะเข้าใจสภาพธรรมตามที่เป็นจริง จากเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะนึกคิดธรรมารมณ์ บางคนก็บอกว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่คนห่างเหินจาก ธรรมะ เราจะมัวไปแสดงธรรมอยู่ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับตัวเรา <laughs> สู้เราแสดง เรื่องประโลมโลกไป คนก็จะเอากระตังมาให้ทำนู่นทำนี่ ใช้กระตังกันไปแล้วก็ตังเหล่านั้นบางทีก็เก็บเอาไว้ใช้ไม่หมด คนอื่นก็เอามาใช้ต่อไป เมื่อเก็บเอาไว้ใช้ไม่หมดตายไปคนอื่นก็มาใช้ต่อ จะเอาแค่บุญอย่างเดียวบุญบุญบุญ เสร็จแล้วบุญที่เราทำบุญที่เราพูดไปถึงเราก็อ้าง ในพระไตรปิฎกอ้างเรื่องโน้นอ้างเรื่องนี้เพื่อที่ให้คน มีจิตใจโน้มนำเข้ามาเพื่อที่ทำบุญ เขาจะได้หรือไม่ได้ก็เวลาที่เขายังไม่ได้ เอ้าทำบุญแล้วทำไมยังจนอยู่เอ้าก็ยังทำไม่ถึงที่เอามาทำใหม่ มีเท่าไหร่เอามาทำให้หมด ชาติหน้าจะได้เกิดมาคนเยอะคนร่ำคนรวยไม่เกิดมาเป็นคนยากคนจน คนจนที่มีปัญญากับคนรวยที่ไม่มีปัญญา อะไรจะดีกว่ากัน เพราะว่าคนรวย ที่ไม่มีปัญญาก็จะสร้างเหตุ เรื่องราวต่างๆเลยมากมาย เป็นที่เดือดร้อนของมวลมนุษยชาติ ส่วนคนจนที่มีปัญญา ก็จะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้น กับมวลมนุษยชาติ ก็ดำรงชีวิตไปตามสภาพ คือถ้าจนและมีปัญญาเนี่ยเขาก็จะไม่เดือดร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของความยากจนของตนเอง เขาก็จะพยายามที่จะทำหรือประพฤติตนในทางที่ถูกที่ควร ถึงแม้จะได้น้อยเขาก็ใช้น้อย ได้มากเขาก็ใช้น้อยเพราะปัญญาเป็นตัว ทำให้เกิดการประกอบ กรรมดีทั้งหลายแหล่ แต่ถ้าคนที่ไม่มีปัญญาแต่มีความร่ำรวยก็จะต่อทรัพย์ ให้เกิดความร่ำรวยให้มากขึ้นมากขึ้น โดยไม่คำนึงถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตนเองแล้วก็สังคม แข่งแย่งแข่งดีชิงดีชิงเด่นกันไป เพราะเหตุแห่งการขาดปัญญานั่นเอง คนที่มีปัญญาก็จะไม่กลัวจนถึงแม้จะจนก็ไม่กลัวจน เพราะว่าไงๆมันก็จนอยู่แล้ว แต่คนที่ไม่มีปัญญาแต่เกิดในตระกูลที่ร่ำรวยก็จะกลัวจน กลัวที่จะจนกลัวที่จะต้องตกยากก็ต้องพยายามที่จะเก็บไว้เยอะๆหามาได้ให้มากๆแล้วก็เก็บเอาไว้ <coughs> เพราะกลัวจะจนนั่นเอง วันนี้เราก็พูดมาเยอะพอเริ่มจะร้อนแล้วนะ ขออุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาขอบรรพบุรุษบรรพชน ที่ดูแลรักษาประเทศชาติและพระพุทธศาสนามาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ขออุทิศบุญกุศลให้กับบุพการีทั้งหลายร่วมกันอนุโมทนาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ร่วมกันอนุโมทนาเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลต่อไป ขออุทิศบุญกุศลให้กับภูมิเทวารุกขเทวา อากาศเทวดาเทวาทั้งหลาย เทวดาทุกชั้นฟ้า ร่วมกันอนุโมทนา เพื่อจะได้เป็นบุญเป็นกุศลต่อไป เทวดาผู้มีสัมมาทิฏฐิ ก็ช่วยกันจรรโลงคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประโยชน์แห่งมวลมนุษยชาติหรือเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร ขออุทิศบุญกุศลให้กับสัตว์นรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ร่วมกันอนุโมทนาเพื่อประโยชน์แห่งตนเองที่จะได้พ้นจากทุกขติภูมิในเร็ววัน บุคคลผู้มีปัญญามีความสามารถศึกษาคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระสัทธรรมที่ถูกต้องแท้จริง ก็ร่วมกันเผยแพร่คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถูกต้องแท้จริง <coughs> เพื่อประโยชน์ แห่งมวลมนุษยชาติหรือเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดรต่อไป